การเซตความถี่อินเวอร์เตอร์ Mitsu เราสามารถนะหมุนปรับ dial ความถี่ที่เราต้องการได้เลย แล้วหลังจากนั้นกดเซตครับ F จะกระพริบนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้ความถี่ที่ต้องการได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะกดปุ่ม run ดูนะครับ เมื่อกี้เราเซตไปที่ประมาณ สามสิบสามจุดหก เฮิรตซ์ตอนนี้ก็ accelerate มา สามสิบสามจุดหก เฮิรตซ์เรียบร้อยนะ วิธีการ setting inverter Mitsu เริ่มจากการต่อสายก่อนนะครับ Relay output ตรงนี้นะ ให้ต่อ A กับ C นะครับ C ก็คือ common แล้วก็ A เนี่ยจะถูกตั้งไว้ว่าถ้ามี fault นะครับ ไฟก็จะจ่ายมาที่ A ทำให้ วี เอฟ ดี fault ตัวนี้ติดสว่าง สายสั่งการเดินหน้านะ ให้มาต่อที่ start forward สายสั่งการถอยหลังให้มาต่อที่ start reverse สาย common เนี่ยให้มาต่อที่ เอส ดี นะ ส่วนไฟบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ให้มาต่อที่ พี ซี การ setting ภายในของ Inverter Mitsu นะกดโหมดนะ แล้วก็ไปพารามิเตอร์ที่ เจ็ด เพื่อไปเซตความถี่ในการ acceleration นะ ให้อยู่ที่ ห้า วินาทีนะ ได้เสร็จแล้วกดเซตนะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ที่ แปด นะ deceleration ให้อยู่ที่ สาม วินาทีนะ ได้เสร็จแล้วก็กดเซตนะ แล้วก็พารามิเตอร์ที่ เจ็ดสิบเก้า ตัวนี้จะเป็น command source นะ ก็คือเอ่อให้ใช้ได้ทางปุ่มกดข้างหน้า เอ่อ frequency เนี่ยสามารถหมุนปรับผ่าน dial ตัวนี้ได้ แล้วก็การ start stop เนี่ยให้ใช้ผ่านปุ่มกดข้างหน้าได้ ให้เลือกโหมด เจ็ดสิบเก้า ไปที่เลข สาม แบบนี้นะครับ พอได้เสร็จเนี่ยคำว่า พี ยู กับ อี เอ็กซ์ ที จะขึ้น สอง ตัวพร้อมกันแบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะ ก็ทีนี้เราก็สามารถปรับ dial ความถี่ที่ต้องการได้เลยนะ แล้วก็กดเซตแล้วเมื่อกด start นะ ตัว อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานนะครับ สั่งการภายนอกได้เลยนะ